สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน เมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2564 เนี่ยนะครับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล พลตำรวจโทภัคพงษ์ พงษ์เภตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาลก็พูดถึงความคืบหน้าคดีของ นายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือว่าแอมมี่นักร้องชื่อดังที่ถูกจับกุมในคดี ความผิดอาญามาตรา 112 เนี่ยนะครับหลังก่อเหตุวางเพลิงเผาทรัพย์สินราชการที่หน้าเรือนจำคลองเปรม ก็บอกว่าคดีนี้เนี่ยมีความคืบหน้า ล่าสุดนั้นพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นได้รวบรวมพยานหลักฐานขออำนาจศาลอาญาออกหมายจับผู้ร่วมก่อเหตุอีกหนึ่งคนเป็นหญิงสาวคนสนิทของแอมมี่ในข้อหาความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ดูหมิ่นอาฆาตมาตร้ายสถาบัน นอกจากนี้เนี่ยครับคุณผู้ชมยังมีการออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุอีกหนึ่งคน มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่น ในวันที่ 12 มีนาคม 2564 เนื่องจากพบว่าผู้ต้องหาหญิงรายนี้เนี่ยมีพฤติกรรมหลบหนี เตรียมเดินทางออกนอกประเทศขณะนี้เนี่ยครับทางด้านชุดสืบสวนของทางด้านกองบัญชาการตำรวจนครบาลอยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดี ส่วน อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ มีการพูดถึงนั่นก็คือว่า เรื่องของ การที่จะดูแลผู้ชุมนุม ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 มีนาคม พลตำรวจโทภัคพงศ์ก็บอกว่า ทำเนียบรัฐบาลนั้นเป็นสถานที่ห้ามการชุมนุมอยู่แล้วการรักษาความสงบเรียบร้อย ก็ดูเรื่องของการข่าวเป็นหลักต้องใช้ เรื่องของกรอบกฎหมายถ้าไม่เคลื่อน ก็ดีนะฮะยืนยันว่า ต้องไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนนะครับ ส่วนเรื่องของการ ดำเนินการในครั้งนี้เนี่ยก็ทุกอย่างก็บอกว่าเป็นไปตามข้อกฎหมายเป็นไปตาม หลักการ นะครับและก็ต้องยืนยันว่าผู้ชุมนุมนั้น ต้องไม่ใช้ความรุนแรงนะครับ หากว่าผู้ชุมนุมมีการใช้ความรุนแรงเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นก็ ต้อง มีการดำเนินการนะครับ นี่ก็เป็นความคืบหน้าความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจโดยเฉพาะเรื่องราวของ ผู้ที่ไปก่อเหตุเนี่ยนะครับเผา พระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำคลองเปรมหลังจากมีการจับนายแอมมี่เนี่ยนะครับ หรือว่าชัยอมร แก้ววิบูลย์พันธ์ไปหลายวันแล้วแต่ว่ายังไม่มีการจับกุมผู้ที่ร่วมขบวนการล่าสุดนั้นมีความคืบหน้าว่ามีการออกหมายจับแล้วก็มีการติดตามตัว นะครับผู้ที่ ถูกออกหมายจับในครั้งนี้เนื่องจากว่ามีพฤติการหลบหนี ซึ่ง จะใช่คนเดียวกับที่ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นเคยไปขอออก หมายจับแล้วครั้งหนึ่งหรือไม่ นั่นก็คือทางด้านนางสาวญาณิสาหรือเปล่า ก็ต้องติดตามดูกันนะครับเพราะว่า นางสาวญาณิสาก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าเธอเดินทางไปที่สนามบินสุวรรณภูมิ แล้วก็ มีรายชื่อว่า ห้ามออกนอกประเทศสุดท้ายเนี่ยนะครับเธอก็หลบหนีไป ติดตามกันต่อนะครับสำหรับเรื่องราวเหล่านี้เพราะว่า ตอนนี้หลายคนก็เฝ้าติดตามว่าเมื่อไหร่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นจะดำเนินการจับกุมผู้ที่ร่วมก่อเหตุในครั้งนี้ นี่เป็นเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในเช้าวันนี้ครับ